สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างอาหารของพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่สามารถทำไมคะ สร้างอาหารได้ด้วยตนเอง เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าพืชเนี่ยมีส่วนประกอบที่เรียกว่าใบ ใบของพืชนั้นมักจะเกิดการสร้างอาหารค่ะ ใบพืชสร้างอาหารได้ก็เพราะว่าใบพืชเนี่ยจะสร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง โดยใบนั้นจะมีสารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์จึงทำให้พืชนั้นสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นั่นเองค่ะนักเรียน คลอโรฟิลล์นั้นก็คือรงควัตถุสีเขียวที่มีในใบพืชทำหน้าที่ดูดซับพลังงานแสงสว่างเพื่อมาใช้ในกระบวนการสร้างอาหารหรือการสังเคราะห์แสงนั่นเองค่ะ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชมีอะไรบ้างเอ่ย พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราพบได้ทั่วไปนะคะ พืชจะเกิดการสังเคราะห์แสงเมื่อมีแสงนั่นเอง โดยกระบวนการสังเคราะห์แสงนั้นจะเกิดขึ้นที่บริเวณใบของพืชนั่นเองค่ะนักเรียน โดยจากแผนภาพจะเห็นว่าเป็นการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชและอาหารที่ได้นั่นเอง เราจะมาดูตัวอย่างกัน
ค่ะนะคะสำหรับภาพนี้นะคะจะเป็นการอธิบายนะคะจากแผนภาพก่อนหน้านั้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โดยเริ่มต้นจากภาพสองภาพก็คือดวงอาทิตย์และพืชนั่นเองค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะจะให้พลังงานแสงนะคะ แก่พืชทำให้พืชเนี่ยเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ส่วนประกอบของพืชที่เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงจะเกิดขึ้นที่บริเวณใบนะคะ เพราะว่าใบของพืชเนี่ยมักจะพบสารสีเขียวหรือรงควัตถุสีเขียวที่เรียกว่าคออะไรคะ คอเคีย คอโลฟิลนั่นเองค่ะ คลอโรฟิลนะคะ เป็นสารสีเขียวที่อยู่ในพืชนะคะ เราจะพบมากที่บริเวณใบนั่นเองนะคะ คลอโรฟิลเมื่อได้รับแสงจะเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสง พอมันเจอแสงปุ๊บสังเคราะห์แสงได้อาหารเลยไหมคะยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ก็เพราะว่าพืชยังต้องดูดซึมใช่ไหมคะ ดูดซึมน้ำนะคะ น้ำจากใต้ดินนะคะ น้ำจากใต้ดินนะคะ ดูดซึมน้ำจากใต้ดินผ่านทางส่วนประกอบอย่างหนึ่งของพืชคืออะไร รากใช่ไหมคะ พืชจะดูดซึมน้ำจากใต้ดินผ่านทางรากนั่นเองนะคะ มีเพียงเท่านี้ไหม มีเท่านี้ไหมคะยังนะคะ ยังมีแก๊สนะคะ ยังมีแก๊สอีกชนิดหนึ่งที่พืชต้องเอาไปใช้ในการสร้างอาหารนะคะ แก๊สชนิดนี้นะคะ จะผ่านเข้าสู่ปากใบของพืช แก๊สนี้ชื่ออะไรคะนักเรียนให้ทาย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแก๊สอะไรคะ แก๊สคาอะไร คาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เมื่อแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะคะ ได้เข้าไปและผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงที่ใบนะคะ สิ่งที่ได้ก็คืออาหารของพืช อาหารของพืชคืออะไรคะ ให้ทายเร็ว ติ๊กตักติ๊กตักคืออะไร น้ำอะไรคะ น้ำปลาหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่น้ำปลาแล้ว ไม่ใช่แล้วนะคะ น้ำอะไร น้ำตาลนะคะ น้ำตาลที่ชื่อว่าน้ำตาลกลูโคสนะคะ น้ำตาลกลูโคสนั่นเองนะคะ คืออาหารที่พืชได้นะคะ นอกจากน้ำตาลแล้วเนี่ยนะคะ พืชยังได้องค์ประกอบอื่นออกมาอีกนะคะ ผลิตภัณฑ์อื่นๆได้แก่แก๊สชนิดหนึ่งค่ะ แก๊สชนิดหนึ่งให้ทายครูใบ้ให้นะคะ เป็นแก๊สที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตมากเลยนะคะ ใช้ในการหายใจ แก๊สอะไรเอ่ย แก๊สออกซิเจนนั่นเองนะคะ แก๊สออกซิเจน และยังได้อีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือใบอีกภาษาอังกฤษอ่านว่า water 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 <laughs> คืออะไรคะ น้ำใช่ไหมคะ น้ำนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ได้นั่นเอง สรุปสั้นๆก็คือนะคะ พืชเนี่ยจะเกิดการสังเคราะห์แสงที่บริเวณใบ เพราะว่าใบมีคลอโรฟิลล์ใช่ไหมคะ โดยเอาน้ำที่อยู่ใต้ดินดูดซึมผ่านทางรากขึ้นไปนะคะ เอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึมผ่านปากใบเข้าไปนะคะ โดยใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์นะคะ เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้อาหารขึ้นมา อาหารที่ได้ก็คือน้ำตาลกลูโคสนะคะ น้ำตาลกลูโคสและยังได้ส่วนอย่างอื่นออกมาอีกก็คือแก๊สน้ำตาแก๊สออกซิเจนและน้ำนั่นเอง ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยนะคะไปต่อกันดีกว่าค่ะ เมื่อพืชนะคะ มีกระบวนการสังเคราะห์แสงและสร้างอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียน อาหารที่พืชได้เนี่ยมันก็คือน้ำตาลกลูโคสนะคะ น้ำตาลกลูโคสเนี่ยจะถูกส่งไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะ ถ้าน้ำตาลกลูโคสเนี่ยนำไปใช้ไม่หมดนะคะนำไปใช้ไม่หมด มันยังพอมีเหลืออยู่อย่างเงี้ย พืชมันก็จะเอาไปสะสมค่ะ เอาไปเก็บไว้นะคะ ซึ่งมันจะถูกสะสมในรูปของแป้งนะคะ ในรูปของแป้งนั่นเองนะคะ อาจจะสะสมในรูปของแป้งตามพวกรากนะคะ จะเห็นพืชบางชนิดเนี่ยรากอาจจะแบบ บวมๆปูดๆเช่นพวกรากมันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ พืชบางชนิดอาจจะมีใบบวมๆลำต้นบวมๆอย่างเงี้ยนะคะ ถูกสะสมในรูปแบบของแป้ง เพื่อที่ว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยพืชก็จะดึงแป้งเหล่านั้นกลับมาเป็นอาหารใหม่นะคะ กลับไปเป็นน้ำตาลใหม่ได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นการทดสอบแป้งในพืชนะคะ เราสามารถใช้สารละลายไอโอดีนที่เราทดลองไป เพื่อหาแป้งในพืชได้ แต่ถ้าเราจะหาน้ำตาลในพืชนะคะ เราจะต้องใช้เป็นสารละลายเบเนดิกต์นั่นเองนะคะ นักเรียน
เป็นไงคะนักเรียนจากแผนภาพที่อธิบายไปเมื่อข้างต้นตะกี้นี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ สรุปแล้วกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ คือเราจะต้องมีสารตั้งต้นนั่นคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะคะ ก่อนที่จะผ่านการสังเคราะห์ด้วยแสงและคลอโรฟิลล์นะคะ จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำตาลกลูโคสที่เป็นอาหารของพืช แก๊สออกซิเจน และน้ำนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าสู้ๆนะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ